สวัสดีครับเพื่อนๆกลุ่มตะลุมบอลผมจุ่นเพนกวินครับกลับมาพบเจอกันเหมือนเดิมนะครับช่วงนี้มาวิเคราะห์วิจารณ์คู่ฟุตบอลที่น่าสนใจกันนะครับก็ขอเลือกไปที่เกม เอฟ เอ คัพนะครับรอบชิงชนะเลิศที่เวมบลีย์ครับเป็นแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับทางด้านของเรือใบสีฟ้าของเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะครับในรายของเควินเดอบรอยนะครับแจ็คกรีลิช รูเบน ดิอาส มานูเอล คานจีที่มีอาการล้าแล้วก็บาดเจ็บรบกวนทำให้พลาดการลงเล่นในเกมนัดสุดท้ายในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับเป๊ปเองยืนยันว่าทั้งหมดเนี่ยลงซ้อมกับทีมได้นะครับแต่ว่าใครจะลงเป็นตัวจริงบ้างก็เดี๋ยวต้องดูกันในเกมนะครับส่วนที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามนะครับประตูเนี่ยทางด้านเป๊ปยืนยันว่าจะให้ทางสเตฟานออเตกาออกสตาร์ทมือหนึ่งในเกมนี้นะครับเพราะว่าเขาเป็นตัวหลักในเกมนี้อยู่อ่าในรายการนี้อยู่แล้วนะครับส่วนสามเซนเตอร์นะครับมีอย่างมานูเอลคันจีนะครับลูเบนดิอาสแล้วก็ทางนาธานาเก้นะครับตรงกลางมีโรดี้จับคู่กับจอห์นสโตนนะครับทางขวาแบโดซิวาซ้ายแจ็คกีลิชมีทางคิวเดอบรอยกับอิลคายกุนโดกันนะครับยืนสนับสนุนหน้าเป้าอย่างทางด้านของเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับข้ามไปฝั่งทางด้านของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของทางเอริกเทนฮากกันบ้างนะครับหลักๆก็จะไม่มีทางด้านของลิซันโดมาร์ติเนสมาเซลซาบิเซอร์ดอนนี่ฟันเดอร์เบกอัลโตนี่มาเซลที่มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับในรายของทางอันโทนี่เองเนี่ยทางด้านของเทนฮากบอกว่าก็ยังพอมีโอกาสที่จะมีส่วนร่วมในเกมวันนี้แต่ว่าค่อนข้างน้อยดูแล้วเต็มที่เนี่ยอันโทนี่ก็น่าจะมีชื่อแค่ตัวสำรองเท่านั้นนะครับส่วนที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามนะครับประตูเป็นดาบิดเดกานะครับแบ็คขวาเป็นอารอนวาบิซาก้าซ้ายลุคชอคู่เซนเตอร์ลินเดเลฟจับคู่กับฟารานนะครับตรงกลางมีคาเซมิโลมีอย่างทางด้านของคริสเตียนเอริกเซนนะครับทางขวาเจดอนซานโชนะครับซ้ายเป็นกานาโชตรงกลางบูโน่เฟนเดสหน้าเป้าเป็นมาคัตแรชฟอร์ดนะครับซิตี้นะครับก็ถือว่าตัวผู้เล่นค่อนข้างปึกเลยนะครับแล้วก็ศักยภาพทีมโดยรวมอะไรต่างๆเหนือกว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่แล้วนะครับผมเชื่อว่าทางด้านของทางเรือใบสีฟ้าครับจะปราบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ใน เก้าสิบ นาทีนะครับอยู่ที่ว่าจะชนะกี่ประตูเท่านั้นเองนะครับก็ฝากด้วยนะครับใครสนใจการวิเคราะห์วิจารณ์อยากติดตามข่าวสารวงการฟุตบอลก็เข้ามาเป็นเพื่อนกันได้กับกลุ่มตะลุมบอลครับ